เปิดหน้าใหม่ดีเจต้นหอมทำอึ้งกันทั้งวงการ พันหน้าเป็นมัมมี่กันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากที่ทราบกันดีว่าพิธีกรชื่อดังดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ในตอนนี้บินไปไกลถึงเกาหลี โดยเธอนั้นได้โพสต์ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา บอกว่าเกาหลีเรียกไปทำหน้าค่ะ ทำเอาหลายคนรอติดตามโฉมใหม่ของเธอนั้นทั่วหน้า ล่าสุดดีเจต้นหอมก็ได้โพสต์ลงบนอินสตาแกรมเผยภาพที่ทำเอาทุกคนต้องซูมไปที่ใบหน้า ดวงตามีรอยช้ำหนักมากหลังศัลยกรรมระบุแคปชั่นว่ายังไม่มีการกำหนดกลับไทย แต่ถ้ามีงานด่วนที่อยากทำติดต่อมาก็พร้อมฉีกผ้าพันแผล แล้วเลื่อนตัวกลับไทยได้เหมือนกันนะ จนคนบันเทิงและแฟนคลับแห่ทักบอกว่าทำไมขอบตาดำ เอาเวลาไปเที่ยวบาร์โฮสที่นั่นใช่ไหม รู้ทันหรอก